สวัสดีค่ะเด็กๆแม่เอ AT4ART นะคะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ค่ะวันนี้แม่เอนะคะจะมาชวนทุกๆคนนะคะมาทำกล่องใส่ดินสอปิกาจูค่ะ อุปกรณ์จะประมาณนี้นะคะ ง่ายๆเนาะเราไปดูกันเลยว่าทำยังไงกันนะคะ ค่ะขั้นตอนแรกแม่เอจะเตรียมกระดาษสีเหลืองนะคะ2แผ่นเนาะขนาด A4 นะคะ แล้วก็ติดด้วยนี่ตรงติดตรงริมนะคะ ด้วยกระดาษกาว2หน้าชนิดบางนะคะ ตรงริมนะคะประกบกันเลยนะคะ ประมาณแบบนี้เนาะ ค่ะนั้นแม่เอจะตั้งกระดาษไว้นะคะตั้งกระดาษขึ้นเนาะ ตั้งกระดาษเอาแนวยาวขึ้นไปข้างบนนะคะ ค่ะแล้วแม่จะวัดด้านข้างซ้ายมาก่อนนะคะ ข้างซ้ายมาก่อนก็วัดเข้ามานะคะ ประมาณ2เซนติเมตรนะคะเดี๋ยวแม่จะเขียนให้ดูเนาะนี่2เซนติเมตรเนาะ พอจะเห็นกันเนาะนะคะ จากนั้นแม่ก็วัดเข้ามาอีก ตรงนี้นะคะ ประมาณ7เซนติเมตรค่ะ ค่ะ แล้วแม่ก็วัดเข้ามาอีก ก็ตรงนี้ประมาณ14เซนติเมตรนะคะ ค่ะ แล้วก็ด้านขวาสุดเลยก็คือ7เซนติเมตรค่ะ นี่ก็จะได้ แล้วก็ตีตารางขึ้นไปเลยนะคะ ให้ยาวไปถึงข้างบนเลยนะคะ ประมาณนี้เนาะ จากนั้นเมย์จะ กลับพลิกกระดาษลงมาอีกเนาะ ให้เป็นแนวนอนนะคะ จากนั้นก็ วัดเข้ามาเหมือนกัน7เซนติเมตรเหมือนกันค่ะ ตรงนี้เนาะค่ะ7เซนติเมตรค่ะ วัดเข้ามา อันนี้คือกระดาษแนวนอนแล้วเนาะ แม่เอตั้งแนวนอนแล้วนะ ทำแบบแนวนอนนะ7เซนติเมตร 7เซนติเมตรนะคะ จะได้ประมาณ4ช่องเนาะ ค่ะ ต่อไปก็วัด ออกมาอีก2เซนติเมตรค่ะ นี่ประมาณนี้นะ แล้วก็ตีเส้นขึ้นไปข้างบนเหมือนกันนะคะ จนสุดข้างบนเลยเนาะ ค่ะ จากนั้นมุมซ้ายสุดนะคะ ช่องมุมซ้ายสุดตรงนี้นะ แม่เอจะทำเป็นนี่ เป็น เฉียงเฉียงขีดเฉียงเพื่อจะทำเป็นฝากล่องนะคะ ฝากล่องฝาปิดเนาะ ค่ะ ตรงนั้นแม่เอก็จะวัดช่องที่2 ช่องที่2นี้ก็จะวัดขึ้นไปเหมือนกัน2เซนติเมตรนะคะ อันนี้ก็จะทำเป็นที่ปิดเหมือนกันช่องที่3แม่เอจะวาดเป็นตัวปิกาจูเนาะ ค่ะ นี่ก็วาดไปขึ้นไปเหมือนกัน2เซนติเมตรค่ะ อันนี้จะทำเป็นที่ปิด ตัวฝากล่องเหมือนกันนะคะ นี่แล้วก็ทำเฉียงเฉียง เฉียงเฉียงตรงนี้นิดนึงนะคะให้เป็นแบบเป็นฝากล่องที่ปิดเนาะ ค่ะ ตรงนี้กลับประมาณเอานะคะน้องๆส่วนตรงกลางนะคะแม่เอจะพลิกกระดาษ กลับมาเนาะตรงกลางตรงนี้แม่เอจะวาดเป็นตัวปิกาจูนะคะด้านล่างแม่เอจะล่างเป็นเท้าเขาก่อนนะคะ ล่างเท้าเขานะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปวาดด้านนอกอีกทีนึงนะคะตรงที่เรากำลังขีดเส้นนี่คือเราจะเอาไว้ด้านในเนาะเป็นด้านในกล่องเขานะคะแม่เอจะวาดเป็น คร่าวๆไว้ก่อนเป็นร่าง วาดร่างไว้ก่อนเนาะวาดร่าง เท้าเขาก่อนนะคะรูปเท้าไว้ก่อน ค่ะแล้วก็ ด้านบนนะคะด้านบนแม่เอก็จะวาดเป็นหัวปิกาจูแล้วก็หูนะคะ ค่ะ ตรงนี้เลย ตรงนี้ตรงหัวนี่ก็คือค่อยๆวาดเป็นครึ่งวงกลมนะคะ ประมาณนี้ครึ่งวงกลมเล็กๆนะคะเตี้ยๆเนาะ แล้วก็ค่อยๆวาดใบหูเหมือนใบไม้เลยนะคะค่อยๆวาดไปเนาะ หูปิกาจูนะคะ เป็นรูปใบไม้นะคะเรียวๆยาวๆหน่อยเนาะค่ะ วาดอีกข้างหนึ่งก็แบบตั้งๆหน่อย นะคะ ได้แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวแม่เอพี่กลับมาอีกรอบนึง เราจะเหลือส่วนไหนเอ่ยส่วนตรงด้านขวาสุดเลยเนาะ ขวาสุดนี่แม่เอก็จะทำเป็นคล้ายๆเป็นที่ยื่นเอาไว้ปิด กล่องอีกทีนะคะด้านข้างเนาะ ปิดกล่องด้านข้าง นี่แหละแค่นี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะจากนั้นแม่เอก็จะทำการตัดเนาะ ตัดด้วยมีคัตเตอร์นะคะ ก็ระวังแล้วกันเนาะน้องๆหนูๆนะคะมีคัตเตอร์ก็ให้ผู้ปกครองช่วยเนาะหรือว่าจะใช้กรรไกรก็ได้นะคะใช้กรรไกรก็สะดวกดีเนาะปลอดภัยด้วยนะคะ แล้วก็ค่อยๆตัดเนาะใบหู ส่วนหัวเนี่ยตัดตามที่แม่เอทำเลยนะคะตามคลิปนี้เลยเนาะ ตัดให้เรียบที่สุดเนาะให้เรียบแล้วก็ไม่มีรอย ขรุขระอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ตรงไหนที่ไม่ค่อยเรียบก็ขัดเกลาให้ดูดีเนาะแต่งเติมให้ดูสวยงามนะคะ ให้ดูน่ารักนะ อันนี้ก็ส่วนเท้านะคะ ตัดตามรอยที่เราขีดไว้เลยนะคะค่ะ นี่ได้แล้วนะคะก็ค่อยๆทำไปเนาะ ใจเย็นๆนะคะทำงานDIY งานประดิษฐ์เงี้ยเนาะใจเย็นนะคะเรียบร้อยหมดแล้วนะคะเสร็จหมดแล้วนี่ไอ้เป้า อันนี้คือต้นแบบของเราเนาะ ค่ะตรงไหนที่เป็นรอย ไม่สวยงามเมย์จะลบเนาะเป็นรอยขีดดินสอนิดนึงนะคะตรงหูเนาะเมย์จะลบนะคะ นิดนึงแล้วก็ตกแต่งให้ดูสวยงามนะแม่เอจะทำการพับนะคะพับกล่องแล้วเนาะเราใช้ไม้บรรทัดเหล็กนะคะหรือว่าไม้บรรทัดพลาสติกก็ได้ ยาวๆหน่อยเนาะ ทำเป็นแบบเขาก่อนนะคะแล้วค่อยกรีดลงมาแบบนี้เนาะ จะดูสวยงามนะคะ ค่ะ นี่นะคะนี่ค่อยๆค่อยๆตรงไหนที่เป็นรอยที่แบบจะเอาไว้ติดกับตัวกล่องนะคะเป็นตัวที่ยื่นหรือว่าเป็นเดือยเนาะ แม่ก็ พับหมดเลยนะคะฝากล่องนี่ตรงนี้พับหมดเลยตรงนั้นแล้วก็พลิกกระดาษอีกด้านหนึ่งเนาะแล้วตรงนี้ตอนนี้แม่เอก็ได้วาด หน้าปิกาจูทิ้งไว้แล้วเนาะด้วยดินสอนะคะแล้วแม่เอก็จะใช้ปากกาสีดำวาดอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้คืออีกด้านหนึ่งนะด้านที่ไม่มีดินสอขีดนะคะ เราจะใช้ด้านนี้เป็นด้านนอกนะคะ แล้วก็วาดหน้าส่วนขาวๆนั่นนะคะที่เป็นแววตานั้นแม่เอใช้ลิควิดนะคะน้องๆใช้ลิควิด ลงไปมันจะเลอะๆนิดนึงก็ไม่ต้องกลัวนะคะเดี๋ยวแม่เอจะใช้ปากกาสีดำที่ทับอีกทีนึงนี่ง่ายๆนะคะ ปิดรอยที่แบบไม่ค่อยสวยงามเนาะแล้วก็ตกแต่งให้ดูสวยงามค่ะให้ดูน่ารักเนาะ จากนั้นนะคะแม่เอก็จะตัดกระดาษ100 ปอนด์นะคะสีขาวนะคะตัดให้เท่าขนาดที่เป็นเนี่ยเป็นช่องเป็นช่องเนาะจะ7เซน7เซนนะคะ ประมาณ7เซนติเมตรเนาะ ค่ะ ก็7เซนติเมตร อีกช่องหนึ่งนี่ไม่แน่ใจเอาขนาดนั้นนะคะประมาณเอาเนาะ <laughs> น้องวัดน้องๆก็วัดดูอีกทีนึงได้แล้วนะคะประมาณนี้นะ5ส่วนนะคะ ดังนั้นก็ ตรงด้านในแม่เอก็เพิ่มเติมนะคะใช้ดินสอสีนะคะเพิ่มเติมตรงคางตรง ส่วนตัวเขานะคะตัวแล้วก็ขาเนาะเพิ่มเงาเพิ่มมิติให้เขานะคะอันนั้นก็ทำการแปะด้วยกระดาษกาวชนิด บางนะคะกระดาษกาวสองหน้าเนาะชนิดบางค่อยๆแปะเลยอันนี้คือด้านข้างเขานะคะ แม่ก็จะแปะลงไปเลยด้านข้างนะเห็นเปล่าค่ะจะเป็นกล่องแล้วนะคะเป็นกล่องปิกาจูนะคะเอาไว้ใส่ดินสออุปกรณ์เครื่องเขียนของเรานะคะนี่เท้า <laughs> ต่อไปแล้วก็ปิดด้านล่างเขานะคะก็แปะกระดาษกาวสองหน้าชนิดบางเลยนะคะแปะทั้ง3ด้านเลยเนาะจะมีเดือยออกมา3ด้านนะคะที่เป็นฝากล่องนะเนี่ยแบบนี้นะคะ ก็ค่อยๆแปะไปนะคะ นี่ค่อยประกบปิดไปเนาะส่วนด้านในนะคะแม่จะใช้ไม้บรรทัดเนาะดัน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 ไปเนาะ ค่ะดันดันไปแรกๆก่อนแล้วจากนั้นก็ค่อยใช้มือ ดันดันอีกทีหนึ่งให้ดูแน่นหนาขึ้นนะคะ เสร็จแล้วนะคะจากนั้นแม่ก็จะตกแต่งด้วยตรงขอบหูอะไรแม่ก็ใช้สีดำขีดเพิ่มนะคะแล้วก็นี่ตรงนี้แม่เอทำมือทั้งสองข้างนะคะมือทั้งสองข้างวาดมาเนาะเพื่อจะมาติดด้านข้างเนาะจะได้ดูแบบว่ามีมือมีเท้านะคะเป็นตัวปิกาจูให้แบบสมบูรณ์แบบเนาะ ค่ะจากนั้นแม่ก็จะทำการพับเนาะพับนิดเดียวนะคะพับด้านข้างเนี่ยแบบนี้นะ แบบประมาณเอานะคะแล้วก็จะติดนะใช้กระดาษกาวสองหน้าชนิดบางนะคะแปะเนาะเนี่ยประมาณนี้เลยนะ ทำง่ายๆนะคะไม่ได้ยากเนาะกล่องนี้นะคะ แต่ต้องใช้เวลานิดนึงแต่ก็ไม่ยากค่ะทำง่ายๆ เอาไว้ใช้เองนะคะน้องๆทำไว้ เป็นความภูมิใจของเด็กๆทุกคนนะคะ จากนั้นแม่เอทำหางค่ะวาดหางออกมาเนาะ ประมาณนี้นะคะ ด้านหนึ่งก็ระบายสีน้ำตาลเนาะแล้วก็แปะด้วยกระดาษกาวชนิดบางสองหน้านะคะแล้วก็แปะลงไปเลยเพิ่มหางให้เขาเนาะ จะได้ดูเป็นสมบูรณ์แบบหน่อยเป็นตัวปิกาจูนะคะ ค่ะปิกาจูตัวน่ารักน่ารักนะคะ นี่แล้วก็จะมีมือไว้สำหรับจับนะคะ นี่เรียบร้อยแล้วนะคะน้ำแม่เอก็จะใส่อุปกรณ์เครื่องเขียนนะคะดินสอต่างๆไม้บรรทัดด้วยนะคะ ใส่ลงไปนี่ แข็งแรงเหมือนกันค่ะน้องๆลองไปทำดูกันนะคะทำเอาไว้ใช้ในการเรียนการสอนทำการบ้านเราเนาะ ค่ะก็สวยมากเลยนะคะน่ารักมากเลยค่ะถ้าถูกใจยังไงก็ช่วยกดติดตามนะคะกด Subscribe กดกระดิ่งให้แม่เอด้วยเนาะเป็นกำลังใจให้แม่เอด้วยนะคะให้เพื่อนๆได้เห็นด้วยเนาะค่ะสำหรับวันนี้แม่เอก็ขอลาไปก่อนนะคะสำหรับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะสวัสดีค่ะ